สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ พี่ๆจ๋าก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับผลของรอบที่แล้วนะคะ อันนี้แอดลง สองสูตรในคลิปเดียวเลยนะคะ มาดูกันก่อน ผลที่ออกในของรอบที่แล้วเนาะ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะคะ แอดให้รูดที่สี่พลาดไปนะคะ พี่ๆจ๋ามาเฉพาะเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดนี้มาบนมาล่างเลยนะคะ ตัวที่แอดให้รูดหลุดไปมาเฉพาะเด่นเจ็ดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัย พี เอฟ ซี ด้วยเนาะสำหรับท่านที่นำเจ็ดไปเป็นแนวทางก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับเด่นที่เจ็ดอ่ะตามต่อนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวในรอบต่อไปนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับแนวทาง ของวันนี้นะคะ ตัวเด่นนะคะ พี่ๆจ๋ามาดูตัวเด่นกัน เด่น วิ่งรูดนะคะ อ่ะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะ แอดให้เด่นไปที่อ่า สามนะคะ หก แล้วก็แปด นะคะ สาม หก แล้วก็แปด แอดจะวิ่งรูดที่สามนะคะ พี่ๆจ๋า วิ่งรูดที่สามนะคะสำหรับ อ่าในสูตรนี้นะคะ อ่ารูดที่สามกันก่อนนะคะ ค่อยดูตัวที่แอดเน้นเนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้านะคะ อันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะ พี่ๆจ๋า อ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นในรูดที่สามนะคะ แอดเน้นไปที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ดนะคะ แล้วก็ สามแปด เนาะ แนวทาง อ่าสำหรับรูดที่สามนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแอดจะไปชุดตารางตัวเด่นเด้อพี่น้องจ๋าหากมีใครชื่นชอบสูตรนี้จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาอีกทีนะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะไปกันต่อนะคะกับอีกชุดหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะเผื่อใครอยากจะจับอ่าแนวทางเนาะของรอบที่แล้วนะคะ ชุดนี้มาในตารางนะคะสำหรับ เจ็ดเก้า เนาะให้เด่นสี่เด่นเจ็ดนะคะ ดูไปเอา เจ็ดหก ก็มาใน เจ็ดเก้า นะคะ ก็เข้าเฉพาะตารางนะคะสำหรับ เจ็ดเก้า ในรอบนี้ อ่ะไปเข้าตารางตัวเด่นนะของล่างของสี่ตัวนะคะ อ่ะตามกันต่อนะคะกับแนวทางของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะพี่ๆจ๋าเข้ามารับชมแล้วฝากด้วยเด้อฝากคนละไลค์นะคะพี่ๆจ๋าเปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะอ่ะมาดูตารางตัวเด่นกัน ตารางตัวเด่นนะคะ เด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่ เจ็ด สาม หก นะคะ หก หรือ เก้า สี่ ศูนย์ แปด นะคะ เด่นนะคะ เด่นสุดในตาราง เด่นสุดในตารางให้เด่นไปที่ สาม แล้วก็ หก นะคะ เด่นไปที่ สาม แล้วก็ หก สำหรับนั้นให้สำหรับ สาม ให้ไปที่ สามศูนย์ นะคะ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด นะคะ ส่วน หก นะคะ ให้ไปที่ หกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกเจ็ด นะคะ อ่ะ มาดูชุดกันกันบ้าง ไม่ชอบจับในตารางตัวเด่นนะคะ พี่ๆจ๋า สามตัวก็เช่นกันเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับชุดกันนะคะ แอดให้กันไปที่ หนึ่งแปด ศูนย์แปด สี่ศูนย์ แปดห้า นะคะ อ่ะ ตัวที่แอดเน้น ที่ เด่นสาม เด่นสาม แอดเน้นไปที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง ส่วนเด่นหกเนาะ เน้นไปที่ หกสี่ นะคะ หกสี่ แล้วก็ หกเจ็ด นะคะ ส่วนชุดกันเนาะ หนึ่งแปด แล้วก็ สี่ศูนย์ นะคะ พี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะ แอดก็ขอขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ